กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตามตำราพรหมชาติ รวมกับการทำนายนักษัตรปีเกิด และพลังอิทธิพลตัวเลขในอายุของท่านครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยนะขอรับ ท่านผู้หญิงที่เกิดปีจอจะมีลักษณะเด่น ที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยทั่วไปคนที่เกิดในปีจอมักมีความซื่อสัตย์และภักดีและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงรักครอบครัวและมีความตั้งใจในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงนอกจากนี้เจ้าชะตาจะมีสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้างเพราะเป็นคนที่น่าเชื่อถือและจริงใจอย่างไรก็ตามท่านผู้หญิงที่เกิดปีจอวอนระวังเรื่องความดื้อรั้นและการยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไปซึ่งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่น ได้และอีกประการหนึ่งที่น่าวิตกกังวลคือเรื่องอีโก้ที่ทีมานะท่าท่าน อยู่ในฐานะที่ดีกว่าผู้อื่น ท่านจะไม่สนใจบุคคลที่ต่ำชั้นกว่าท่าน ขอได้โปรดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยจะดีนักแลการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการปรับตัวให้เหมาะสมจะช่วยให้ชีวิตมีความราบรื่นและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ตามตำราพรหมชาติท่านผู้หญิงที่ตกภายใต้อิทธิพลตำแหน่งฉัตรทองมีคำทำนายว่าชะตาของท่านในปีนี้ถ้าไม่เหนือแรงกรรม ท่านจะได้ประสบโชคลาภก้อนโตมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองพร้อมด้วยยลาภยศมิตรสหายจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์เป็นอย่างดีชะตาชีวิตของท่านในปีนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญสบายใจเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลโดยตรงต่อชะตาชีวิตของท่านเพื่อให้เพิ่มพลังบวกขอให้ท่านหมั่น ทำทานบารมีแก่ผู้ยากไร้ หรือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากและสิ่งที่เป็นกุศลยาวนานคือการทดแทนพระคุณบิดามารดา แต่ทุกสิ่งอย่างจงกระทำอย่างเหมาะสม และตามกำลังที่เราสามารถทำได้ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ ท่านคุณผู้หญิงเกิดปีจอตกชะตาเรือนฉัตรทองตามตำราพรหมชาติปีนี้ท่านอายุห้าสิบห้าเป็นเลขดีมาก เลข ห้าสิบห้าดาวพฤหัสบดีสองดวงส่งพลังให้เจ้าชะตามีชีวิตที่สุขสบายไม่ลำบากมากนักฐานะความเป็นอยู่มั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าดีตำแหน่งหน้าที่การยากรงนายหากทำกิจการค้าขายก็จะรุ่งเรืองกำไรประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดีเยี่ยมมีความเที่ยงธรรมและรักในคุณธรรมความดีชอบทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้เป็นที่คราวพนับถือของคนทั่วไปมักเลื่อมใส ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักความสงบชอบเดินทางไกลมีโอกาสไปได้ดีในต่างประเทศ หรือจากถิ่นที่ตน เกิดหรือทำธุรกิจค้าขายติดต่อกับคนต่างชาติปีนี้ท่านจะทำสิ่งใด ให้คิดศรัทธาและเจตนาที่ดีท่านจะพบแต่ความสุขและสำเร็จครับแต่กระนั้นท่านต้องระวังบุคคลที่เข้ามาสอบพลอจะทำให้ท่านเสียใจภายหลังได้ขอให้ท่านใช้สติในการคบหาสมาคมกับคนแปลกหน้าครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด